เรื่องของคุณเดือนล่าก็คืออายุห้าสิบเจ็ดแล้วก็เดินเซนะฮะ
อืม
เอียงซ้ายเอียงขวารักษายังไงดีก็น่าจะมีโรคประจำตัวแน่นอนเลยนะถ้าผมเดาไม่ผิดก็คือน่าจะมีเรื่องความดันหรือว่าเป็นไขมันสูงอยู่ก็เส้นเลือดมันก็ทำงานไม่ปกติก็ทำให้เส้นเลือดในสมองเนี่ยมันเริ่มตีบ
อืม
เลือดก็จะเลี้ยงสมองไม่ทันนะ
ครับ
บางคนเป็นเบาหวานเบาหวานด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราจะ จะจะยืน <coughs> จากท่านั่งนอนจะ
อืม
ไปเดินเลยนะก็ต้องลุกขึ้นนั่งก่อน
อ๋อ
นั่งเสร็จนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ลุกขึ้นพรวดเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ลุกขึ้นนั่งก่อนแล้วก็นับให้ครบสิบก่อน
โอ้โห
แล้วค่อยลุกขึ้นยืนยืนเสร็จนับครบสิบก่อน
มันไม่ได้ดั่งใจเลยอะ
โอ้มันไม่ได้อายุยืนเยอะอายุขนาดนี้แล้วนะ
อืม
ผมต้องทำนะเนี่ยผมทำมาเกือบสิบปีแล้วเนี่ย
นะ ที่ก่อนจะยืนจะต้อง
นั่งก่อนเอ่อแล้วก็ยืนขึ้นนั่งหนึ่งสิบแล้วค่อยเดิน
นับหนึ่งถึงสิบ อ๋อ อ๋อ
ถ้าพรวดพลาดไปเดินนะเดี๋ยวบ้านโคงอ่ะเลือดเลือด
<laughs> บ้านหมุน
เลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันเพราะเส้นเลือดมันแข็งตัวคือเวลาเลือดไปเลี้ยงเนี่ยนะทุกเซลล์ในสมองมันต้องการ
อ๋อ อืม อืม
ออกซิเจนนะแต่พอแข็งตัวมันไปไม่ถึงอ่ะ
ครับ โอ้
เลือดมันไปไม่ถึงแล้วแล้วเราอยู่ในท่านอนในความดันมันก็อยู่ระดับตัวใช่ไหมพอลุกพรวดพลาดความดันมันขึ้นไปไม่ถึง
อืม
ความดันตก
หน้ามืดแล้วทีเนี้ย
หน้ามืดสิเวียนหัวละอ่ะเอาเดี๋ยวเอาเอาเท่านี้ก่อนแล้วก็ต้องทำไงต้องออกกำลังกายเยอะๆนะฮะ
เออ อ่า เออ
รักษาด้วยการออกกำลังกายเดินทุกวัน
ครับ